เนย เนย กูคัน โอ๊ย จะเป็นหยังดอก เนย มันคือคันแท้ เนย คันขา เกาให้แน่
บ่อาบน้ำเนาะ มันก็คันน่ะเนาะ
บ่ย้าน บ่อยากอาบน้ำดอก ย้าน อุ๊ย คันอีหลีว่ะเนย หรือว่ามีหมัดบ่ หาให้แน่เนย หาให้กูแน่
ใจเบิ่งกันน่ะ มีหมัด อุ๊ย ผู้บ่าวหยังมีหมัด
ห่วย ก็มีเด้ เดี๋ยวนี้ อุ้ย คันแท้เนาะ นี่แม่คันแขนแท้เนาะ คันแขนแท้เนาะ โอ้ย โอ้ย อยู่หยัง โอ้ย คันฮอดตีน โอ้ย เนย กูคันตีน เนยเบิ่งให้แน่ กูคันตีน
ไปถืกอีหยัง อีหยังกัด เบิ่งกันน่ะ
เฮ้ย เบิ่งกันน่ะ มันคือคันแท้
อาบน้ำบ่ ขนุน อาบน้ำบ่
โอ้ย คันอีกแล้ว จั่งอาบ จั่งอาบเนย กูหนาวอยู่ วันเสาร์จั่งอาบให้กู เอ้ย กูคันนมอีกแล้ว
อุ้ย นมตุ่มบ่ ขนุนนมตุ่มบ่
ฮี กูเป็นผู้ชาย ตุ่มบ่ได้เด้ เอ้ย เบิ่งกันน่ะ มึงคันบ่เนย เดี๋ยวเกาให้บ่ แขนมึงก็บวมแท้เนย
ขนุน ขนุนกินข้าวไป
เฮ้ย กินหัวอาหาร แข็งก็แข็ง แข้วกูก็แฮงน้อยๆ เอ๊ะ โตอิหยังวะเนย อิหยัง ฮะ หรือว่าโตนี่บ่กัดขากูวะเนย เอ้ย โตอิหยังวะ เอ้ย
อะไร ร้อง เอ้า ร้องอะไร หนูร้องอะไร หนูร้องอะไร ร้องอะไรคะ
เออ นอนจักบาทกันนะเนย กูคือง่วงแท้
มานี่มา
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อย่ากัดเด้นั่น อย่าไปกัดสายเอ็นเตารีด ขนุน
อย่าอีหยัง อย่ามาถิ่มทั่วแท้เนย เฮ้ย หนอ